และ MVP ครับผมเนี่ยฮะแบล็ควิโดว์ยิงคมๆบอกเลยตัวนี้ ยิงโคตรมันครับทุกคน สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza กันอีกแล้วครับวันนี้ในเกม Marvel Rivals ครับซึ่งบอกไว้ก่อนตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะครับแม่ผมลืมปรับครับคลิปแรกขออภัยด้วยนะครับซึ่งคลิปนี้ครับวันนี้ก็เรียกได้ว่าเจอในส่วนตัวละครที่รู้สึกว่าเล่นแล้วเจ๋ง แล้วก็แบบ ต้องลุยอ่ะชอบมากครับสำหรับแบล็ควิโดว์นะครับผมเป็นหนึ่งตัวละครที่โคตรเท่โคตรโคตรสวยและโคตรมันนะฮะก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบมากวันนี้เรามาลุยกันนะครับมาดูกันว่านาจะโหดขนาดไหนก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและสำหรับใครที่อยากเติม Black Cell นะครับสำหรับ Call of Duty Warzone สามารถจัดได้ที่ Termcodegame เลยนะครับผมและอย่าลืมใส่โค้ดของผมด้วยนะครับลดราคาจากที่เห็นอีกนะและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับอย่างแรกเลยในส่วนเรื่องการเปลี่ยนภาษาเผื่อมีคนถามเนาะอย่างแรกครับเลื่อนมานะครับตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นี่การแสดงผลนะครับไออันแรกสุดอ่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานี่ภาษาในเกมครับปรับเป็นภาษาไทยแค่นี้เลย มันก็จะเป็นภาษาไทยเลยนะครับในส่วนแบล็ควิโดว์ครับเป็นตัวละคร Duelist หรือว่าเป็นตัว damage นั่นเองก็เป็นตัวละครที่ผมเล่นละในตอนแบบเปิดเกมครั้งแรกชอบมากนะฮะก็มีในส่วนของ skin ด้วยนะครับจากในส่วนของตัวหนังนะครับ Black Widow แล้วก็มีในส่วนของ skill นี่ครับกระบอง Widow ก็เป็น โจมตีด้วยกระบองไฟฟ้า ตีแล้วเป็นไฟฟ้าระยะใกล้เป็นอาวุธระยะประชิด แล้วก็ Red Room Rifle นะครับ ที่ยิงเป็น sniper นั่นแหละยิงแล้วชักยิงแล้วชักมีกระสุนทั้งหมด8นัด Ultimate Electroplasma เปลี่ยนเป็นโหมดทำลายล้างปล่อยขึ้นอ๋อเป็นการยิงระเบิด แล้วก็ยิง slow โอเคเราแรกเราไม่รู้นะฮะไม่รู้ผิด เท้าเบา อันนี้คือวิ่งแล้วกดกระโดดได้นะนี่ลอยตัวได้ยิงกลางอากาศได้นั่นเอง E ครับ Edge Dancer กด E เพื่อเตะนะครับนี่เป็นการเตะให้ศัตรูกระเด็นก็คือเหมือนเป็นการแบบ เอาตัวรอดแหละเอาตัวรอดประมาณนั้นนะครับผมหากโจมตีโดนเธอสามารถใช้ตะขอเกี่ยวเพื่อพุ่งไปยังเป้าหมายและเตะซ้ำได้อีกครั้งด้วยนะ เห็นไหมเตะหนึ่งทีปั๊บ นี่แล้วสามารถกด E อีกหนึ่งที เพื่อดึงแล้วก็ไปเตะ ก็โอเคนะ Straight Shooter ครับเปลี่ยน Red Room เป็นโหมดซุ่มยิงก็คือคลิกขวานั่นเอง นี่ปุ๊บยิงหัวก็แรง แล้วก็ skill team up นะครับกับฮอกอาย
Let's see who's out there.
อ๋อยิงตัวไอ้นี่ได้ อุ้ยอันนี้โกง <laughs> อันนี้โกง นะฮะประมาณนี้ครับผมไปครับลุยแบล็ควิโดว์ครับ let's go มาครับผมลุยกันฮะ
3,
เฮ้ยเรามีในส่วนของ
1.
ฮอกอายด้วยมี skill C
Don't forget, securing the mission area is your top priority.
ไปฮะ เราต้องโจมตีใช่ไหมไปเลย
Secure the area.
โอเคยิงไปก่อน ยิงไป ยิงไปฮะ ไกลอยู่ เพื่อนเราโดดแล้ว โอเคตายหนึ่งสวย ถ้าเข้าหัวมันจะมีเสียงเป้งใช่ไหมกูตายสอง double kill ไป
Target neutralized.
ใจเย็นเพื่อน โอเค เรามี skill C อยู่ปะ
Let's see who's out there.
C นี่คือมันจะมองเห็น อ๋อเนี่ย อ๋อ โอเค ไกลเหลือเกิน ขึ้นบนหน่อย โอเค โอ้ นัดเดียว ตาย
Target neutralized.
โอเค เอาประตูเปิดไม่ได้เหรอ โอเคได้อยู่ โอเค ที่เราเอาเพื่อนเรามีไม่ครบนี่หว่าเพิ่งเห็น ยิงไป
I spy some bad target locked.
ultimate เรามาละ โอเค reload รอเพื่อนมา ครับโดดขึ้นมา เพื่อนเราอ้อมเพื่อนเราอ้อมเพื่อนเราอ้อม อ้อมได้เหรอ ยิงหน่อยละกัน slow โอ
Us against the world.
เคหลบมาดิเพื่อน โอ้ นัดเดียวสวย reload ยิงไป ยิงไปสวย double kill ไป
Looking for a new challenge.
reload โอ้ยาไม่มี
I put a spin in my style.
เตะ เตะเตะแล้วยิงเตะแล้วยิง เตะแล้วยิงหนีก่อนครับหนีก่อนครับหนีก่อนครับถอยก่อนโดดมา ยิงไปฮะสวย อุ้ย double kill โคตรเท่
Helps.
วิดีโอนี่มันโคตรเท่ไปไหนอ่าฮ่า เตะนาที ตา ย
Another one bites the dust.
คือไม่ต้องเล็งก็ได้อ่ะ สุดยอด โอเคยึดจุดแล้วเรียบร้อยไป
Help get that vehicle to its destination.
ยิงไป โอเค
Arc spotted.
ยิงเตะสักที โอเคสวย
To the heart tends to end things.
ไปต่อไปต่อไปต่อ อ๋อนี่มันด่าน symbiote นี่หว่า นะครับไปครับไปครับไปครับ สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ ดันกันมาต่อ ultimate นี่คือเหมือนเอาไว้ยิงไพ่ slow แล้วก็ฆ่าประมาณนั้นนะ ครับทุกคน อยู่ไหนอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ อุด
Keep going!
โอเค ยิงไปก่อน
Top me off? Thanks.
ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน reload
I spy some bad guys.
เออ โอ้ โอ้ โอเค ถอยก่อนเลยเพื่อน เตะไป ถอยก่อนฮะถอยก่อนฮะถอยก่อนครับ
Get that vehicle moving again!
แล้วตัวปลอม เกือบตายน่ะ เออนัดเดียว ตาย
Enemy down.
ผมก็จะตายเช่นกันผมก็นัดเดียวเช่นกัน ขอฮิวนะครับเพื่อนขอบคุณครับ
Arc spotted.
ultimate เรามาแล้ว ultimate เรามา
Just embrace the light!
โอ้เวนอม ultimate หน่อยแล้วยิงไป เตะไป โอ้โดนอะไรเนี่ย โดนทุกอย่างให้เธอแล้ว โดน Cloak and Dagger เมื่อกี้ฮะหน้ามืดเลย
We need a bigger team.
โอเค
This life.
ครึ่งหลอด นัดเดียวเมื่อกี้ โอเค โดนอยู่อะโอเค เรื่อยๆเพื่อน เออ
Move that vehicle now.
ไม่โดนเหรอวะ
Find that soul.
โอเค นัดเดียว โอเค
Just embrace the light!
มันมา หาเพื่อนเรามาเพื่อนเราตายตายตายอย่างนี้
Every little bit helps.
ลึกเกินอย่างนี้ลึกเกินพี่ชาย เออ มันนาติไปอีกแล้ว เออ
We must venture swiftly into the depths.
โอ้
You dish it out.
ใจเย็นเพื่อน เย้ย
Get that vehicle moving again!
เออ เออโอเค
Us against the world!
โอ้ ultimate ultimate
No getting away now.
เออไม่โดน ตาลอด
I've tagged a hotspot.
ตาลอดอยู่ข้างบนเพื่อนตาลอด ฮึบขึ้นมา
Before he extinguishes our light.
เออ
Have
เออ
crows!
โอเค ultimate เรามี
Down on their head.
ultimate เรามี
Your powers are mine!
ยิงไปครับหนึ่งที slow ไป slow แล้วยิงทิ้งครับ
Sure, Loki's down. Buy me more time.
โอเคอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเพื่อน มาดิมาดิ
Target locked.
ตายดิตายดิตายดิบอกแล้วเล่นตัวนี้เมมหน่อยฮะฮะเมมหน่อยฮะไม่พูดนี่คือเมมนะฮะ
As expected.
Move the payload เพื่อน ผมเมื่อกี้คือไม่ได้ดันอะสู้กันนานมาก
Onk spotted.
ไปเลยเพื่อน เออ ยิงไปฮะยิงไปครับ วีอาเวนอมมาดิ
Widow's
เตะอีกที ยิง มันโอเคสวย
The Widow's bite is lethal.
Only 60 seconds left.
โอเคดันต่อเพื่อน
We're headed underground.
ยิงไปดิยิงไปดิ เราก็ยิงแบบไม่ต้องเล็งก็ได้นี่หว่า ไม่เสียจังหวะด้วย เอออย่างงี้ก็ได้ฮะ triple kill ครับ
Not everything's black and white, right?
ยิงอย่างงี้ง่ายกว่าเยอะ <laughs> เออ
Vehicle reached the checkpoint.
เออ เออ
The heart tends to end things.
ยิงยากนิดนึงแต่ ยิงโดนแน่นอน ระยะไกลก็เล็ง ระยะไกลก็เล็งหน่อย โอเค เออเตะ โอ้ยิงอะไรผมเนี่ย โอ้โหชอบเลยตัวเป็นบินเนี่ยชอบเลย
Harm me.
นัดเดียวเพื่อนนัดเดียวเพื่อน ใครที่เป็นวะ
Every little bit helps.
ยิงไป เออ ยิงไปฮะยิงไปครับ เราดันยาว โอเคเพื่อนอุ้ย เตะที เออเตะทีเพื่อน ตาย ตาย
No getting away now.
เออ โอเคกลับร่างเดิมบูทแบนเนอร์
Everybody needs a hand sometimes. Or a dagger.
เย้ยโดนหน้ามืดโดน skill หน้ามืด
So close! This is your big chance! Us against the world!
โอเค มาเลยเพื่อน อ๋อมันมีเหมือนในนี้นี่หว่า อ๋อแบบเรื่อยๆโอเค ยิงไปหนึ่งที โอ๊ต ultimate ได้แต่ <laughs> ได้แค่ slow ครับกำลังไปเพื่อน
Only 60 seconds left.
มันก็ยิงมันอยู่นะ damage คือแบบขึ้นรัวๆแม้ว่าจะไม่ต่อเนื่องมากแต่ก็ยิงรัวๆครับ โอเค ไปเลยวิโด ไปเลยวิโดเมเกอร์ โอเค ชอบเลยบินบินเนี่ย
The widow's bite is lethal.
ไอ้บินบินเนี่ยผมชอบ
Double KO!
โอเค reload ก่อนเรียบร้อย
Another epic victory!
เยี่ย แม้ว่าจะไม่ค่อยพูดนะแต่ยิงมันมากเม้มเม้ม และ MVP ครับผมเนี่ยฮะแบล็ควิโดว์ยิงคมๆบอกเลยตัวนี้ ยิงโคตรมันครับทุกคน คือยิงแบบเดือดๆอ่ะชอบชอบชอบสนุกครับสนุกฮะไปลุยกันต่อ <laughs> มาครับผมลุยกันต่อครับกับ Black Widow นะครับผมมา ตรงนี้ก็เป็นฝั่งกันนะ
The battle starts in 5,
ฝั่งกันก็น่าจะเหมาะกับนางไหม
4, 3,
แบบหาที่ยิงแบบเพลินๆ
2, 1.
แต่ต้องยิงให้โดนนะ
You have to stop them from securing the mission area.
<laughs> นั่นแหละค่ะยากฮะ โอเค หามุมยิงหามุมยิงฮะ
Doom, Loki, Hela. It's a little too much green.
ยิงไปก่อนนะ
Time to paint things black.
ขอแค่โดน
I don't think that's the welcoming committee.
อย่าเพื่อน อย่า ว่าไง
Imagine how much Tony could have helped.
ว่าไงรถ แมน ว่าไงว่าไง ตายสวยนี่ฮะระยะนี้ ยิงได้เรื่อยๆครับ
Every little bit helps.
โอเคเพื่อนฮิวเพื่อนฮิว ฝั่งนู้นก็มีวีโดเหมือนกัน วีโดเหรอวีโดเหรอตายน่ะ วี โดเหรอครับ
Don't let me get too close.
ไอรอนแมน ใจเย็นเพื่อนโอ้เอาจะคือพี่ชายจะมาเอาผมพี่ชายจะมาเอาผมครับ ยิงซับดีครับ double kill ไปครับไง
Enemy down.
ยิงคมๆกลับล่าง
That's three!
ไปอีกหนึ่ง สวย
Wish you were on the right side, Bruce.
triple kill triple kill
Wow, 4 in a row!
สี่ตัวสี่ตัวไปดิครับ ยิงไปฮะ เออ สวยครับ โอเคเอาล่วงมาแล้ว มาดิ วัดกันดิ วัดกันดิ ยิงไอ้นี่แหละยิงไอ้ตัวบินมาเนี่ยแหละ
Target locked.
ชอบนะชอบที่มันไม่ต้องชาร์จอ่ะมันยิงได้เลย โอเค โผล่มาให้ยิงทำไมเรา กัปตันเหรอกัปตันเหรอกัปตันเอา โอเค ได้โดน นัดเดียว อ้าวได้อยู่ได้อยู่เพื่อน บอกเลยว่ายิงฟรีเกมนี้ reload ยิงฟรีครับ
Imagine how much Tony could have helped.
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
Target locked.
โอ๊ย โอ้ยมุมนี้ลำบากมุมนี้ลำบาก โอเค
Plasma!
โอ้ผมจะตายผมจะตาย หาเลือดเก็บก่อนหาเลือดเก็บก่อน
Charge! Fire!
ตรงนี้รู้สึกจะมีเลือด โอเค
Spring my step.
จำได้จำได้โอ้เรื่อยๆฮะบอกเลยว่าไม่ได้เข้าอ่ะ คือถ้าไม่มีใครมาทำอะไรผมก็ยิงอย่างเงี้ยเรื่อยๆ อยู่ไหนเพื่อน ไม่มีมุมยิงแล้วเนี่ย I can shoot bro
No getting away now.
โอ๊ต เอาตัวมาล้วงผมแล้ว
Tandy needs help.
แล้วเพื่อนเราชุบครับทุกคน ultimate เหมือนกันเย้ย โอ้โห วิโดยิงไอรอนแมนยิงไม่ไหว
You haven't won yet?
บอกแล้วถ้าปล่อยผมยิงฟรีผมก็ยิงเรื่อยๆฮะ <laughs> แต่ถ้ามาลงทีก็ลำบากครับแป๊บเดียวนี่คือแบบแตก โอเคน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ เพื่อนจะเข้าเหรอ ไม่น่าไหวไหม
My armor's got a lock on a bogey.
โอ้
Told you I knew how to find a sniper.
วัดกับพี่เห รอ
We need to stop that vehicle in its tracks.
วัดกับพี่เหรอไอ้หนู โอเค ฮึบ
Got one in my sights.
โอเค reload ฮึบขึ้นมา
Got one in my sights.
มีคนมาหาผมมีคนมาหาผม เออถอยก่อน อะไรพี่ชาย โอเค
I spy some bad guys.
โอเค โอ้ไม่ไหวมันมาล้วงผมคนเดียวเลยไปลุยกันต่อ ultimate ที่ยังไม่ได้ใช้เลยฮะ โอเค แบล็คแพนเทอร์ โอเคเฮ้ยใคร ultimate แบล็ควิโดว์
No getting away now.
ไม่เห็นฮึบ
They've made it halfway!
โดนไม่ถึง มันมาหาผมอีกแล้วเพื่อน
Pulse charge! Fire!
ultimate หน่อยแล้วกันปิ้วไปฮะโอเค
Keep your heads down.
ultimate ใส่ผม เมื่อกี้ผมยิง ultimate น่าจะโดนในส่วนของ กัปตันนะ เรายิงอยู่ โอเค
Back where I belong.
ไปเพื่อน เรากำลังไปตอนนี้คือ แบล็คแพนเทอร์คือล้วงผมคนเดียวเลย ไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้แบล็คแพนเทอร์บอกไม่เอาสนใจใครแล้ว
Unite.
เออ
The cosmos heals you. Anyone say fire?
Eyes peeled, people. We got a sniper.
เอ อ จะตายโอ้อย่างนี้ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหว มีฮิวไหม เตะโอ้โหอย่างนี้จะเอาอะไรไปสู้ฮะ เจอ2ตัวไล่ล่าผมกำลังมาเพื่อน ตอนนี้คือแบบยิงชิวๆไม่ได้เลย เออโอ้ใจเย็นเพื่อน
Every little bit helps.
โอเค มาติเมตอยู่เหรอโอ้โห มองข้างบนก็โดนข้างล่างไล่ฟันไล่ต่อยไล่กระทืบ เจออย่างนี้เศร้าเลย ไปเพื่อน เรากำลังวิ่งไป โหด่านนี้ก็เล่นยากอยู่นะ พอยแรกเล่นได้ฮะ พอยเราต่อไปนี่เราต้องกูบับไหมเพื่อน มันมีมุมให้ยิงไหมตรงนี้ โอเค ตายแหละ
No getting away now.
เออนัดเดียวเพื่อน ไม่ผมแต่ผมไม่ผมก็นางที่ต้องตาย โอ้ยังไงเมื่อกี้ มาล้วงผมแล้วฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็น แบ็คในส่วนของ ทิชาร่ามาเมื่อกี้
So, we haven't won yet?
ไงก็ตาย เฮ้ยมันดันต่ออีกแล้วเพื่อน
Don't let them get any further.
มาลองไปเพื่อน โอเค มา
It's now or never. Stop them!
We need to stop that vehicle.
We are undefeatable!
แล้วใครดันอยู่อะ
Imagine how much Tony could have helped.
Better stop that vehicle!
ก็ว่าใครดันอยู่กลับก่อนแล้วครับ
Buy some bad guys.
ไปสักที
Every little bit helps.
โอ้ my god
Tremble before fast!
โอเค
Don't give them another inch! Us against the world!
ยิงไป โดนใครบ้างอะ ผมยิงไปแล้วเมื่อกี้ที่เมทโดนใครบ้างอะ โอเค โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนมา โอ้โห ไปแล้วที เออหูไปโอ้โดนถล่มทลายอะยิงคมไปหน่อย ยิงไป 48% 6,000 นะเราโอ้แต่ยิงไป15 คิวนะ
Can't expect to win them all.
ถือว่ายิงเยอะอยู่ นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้เกมนี้ฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวิดีโอนะครับก็เล่นได้แหละนะฮะแบล็ควิโดว์นะจะวิดีโอเมเกอร์แล้วสำหรับแบล็ควิโดว์นะฮะก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นสนุกดียิงมันมากครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ <laughs> โดนล้วงทีก็เหนื่อยเหมือนกันแต่สนุกครับโอเควันนี้มาด้วยกันจะไปคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาให้ทุกคน สวัสดีครับ